โอเคครับผมเราก็อยู่ในหน้าของ E S File แล้วนะผม ไว้ที่นี้ผม กดไฟล์ Download นะฮะ อ่าเนี่ย อันนี้ผม กดเพิ่มเติมกดแตกไฟล์ไปที่นะฮะ เลือกเส้นทาง กดทับอันนี้ผม กดเกมโมแจ้งแล้วก็ Resource Pack ครับผม กดตกลงไปเลยฮะ รอสักครู่ครับ เราไปดูดูในตัวเกมกันเลยนะฮะ โอเคครับผม <coughs> ตัว setting ฮะ go back now เอาแล้วเข้าแล้วดีกว่า โอเคกด play ไปแล้วผม กด H new กด new world นะผม โอเค เป็นอันเก่านะ ดูกันว่าจะได้หรือไม่ โหลดผม โอเค อันนี้จะเป็นในส่วนของ เทคเจอร์แพค นะฮะ โอเค ท้องฟ้าก็จะเป็น เหมือนเดิมเอาไว้ ท้องฟ้าก็จะเป็นประมาณนี้นะผม ในส่วนของของกันด้วยนะผม เนี่ยครับผม นี่จะเป็นดาบนะ โอเค ก็จะเป็นดาบประมาณนี้เลยนะผม โอเคครับวันนี้ ใครก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะผม แล้วก็จะเป็นปกตินะฮะ ใบไม้ก็ขยับนะผม โอเค สำหรับใครที่ต้องการที่จะเอา shader ตัวอื่นมาทำให้เอานี่เอาออกนะฮะก็สามารถทำได้เช่นเหมือนกันนะผม เดี๋ยวจะสอนในภายหลังนะฮะ โอเค เวลาลงน้ำนะผมก็จะเป็น ประมาณนี้เลยก็จะมี น้ำ หยดลงมานะ ส่วนอันนี้ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ ผมใช้ แสงเงานะผม ผมยังไม่ได้เอาออกมันก็เลยเป็นอย่างนี้ โอเคครับผม อ่า ของอื่นๆเนาะให้ดูเลยนะ แป๊บนึง โอเคครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ เอ่อ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ โอเค สวมใส่ไปเลย โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ สำหรับใครชอบนะโอเค ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของธนูเนาะ โอเค นี่ครับ ส่วนพวกที่เหลือก็ปกติดีนะ มันจะเป็นประมาณนี้เลย โอเคครับ เนี่ย ส่วนพวกบล็อกอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ไปหาดูเอาเองนะผม ส่วนพวกอันใหม่ก็ยังไม่มีนะ บล็อกไม้ก็รู้สึกน่าจะเปลี่ยนแล้ว ไม้โอเค ไปหาดูกันได้นะผมก็โคตรเท่เลยนะผมเป็นธนูนะฮะ ประมาณนี้ ประมาณนี้เลยครับผม อ่า ไม่ใช่ เป็นว่า ทำให้ ว่า สี โอเค ทึบ สิบหกเนี่ยเหรอ นั่นเนี่ยล่ะ สิบหก ทำไมถึงเป็นสิบหก เหลือนี้ ไม่ใช่ละ แนวสามสิบ โอเค โอเคถึงจะมีไฟละ มีไฟหรือเปล่า โอเคก็จะมีไฟประมาณนี้เลย นะครับ โอเคนี่คืออาคารลงไฟนะ แก้ว ชึบ ตาย เป็นโรคเลย เฮ้ยเดี๋ยว แล้วทำไมมัน ไม่สมจริง ไม่รู้เหมือนกันเลยเนี่ย วิ่งหมู เรียบร้อยเป็นหมูสุกเลยครับ ประมาณนี้นะ มีของฝากเลย โอเคผมสำหรับคลิปนี้ ให้ประมาณนี้ ไปตอนนี้ อยากเอา shader ตัวนี้ ด้านหน้า เดี๋ยวจะทำให้ดูนะฮะ โอเค ทราบกันแล้วล่ะโอเคเดี๋ยวเอาออกให้ดูนะผมไปดูกันเลย โอเคครับผมเราก็อยู่ในหน้า ES File นะผม ซึ่งไม่ว่าจะเอาออกยังไงก็เข้าไปที่ นี่ไปเลย กดที่เกมครับผม โมแจ้ง แล้วก็ Resource Pack นะ กด Texture Pack กดบล็อกก็ได้ อ่า ที่นี่ใช่ปะ อืม ขอดูนะ อันนี้ผม กดอันนี้ค้างแล้วก็กดลบไปเลย อันนี้ด้วยครับ โอเค อันนี้ กดลบไปเลย เพื่อที่จะเอาหน้าหลักออกนะ โอเคก็จะประมาณนี้นะผม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะผม โอเค ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ